สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปลาย Channel ชัยมงคลนะครับผ่านมาเห็นนะครับโอ้โหฝูงนี้ใหญ่มากเลยนะครับ ไปเลี้ยงควายมาไงครับ
ค่ะ
โอ้โหไปเลี้ยงตรงไหนเนี่ย
เลี้ยง หน้าเขื่อนนะเอ้ยหน้าสันเขื่อนนะคะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วเวลาเขามาลงน้ำเขาก็มาลงตรงนี้
ค่ะลง
อยู่ทางนู้นไม่มีที่ลงน้ำไง
มีแค่เป็นบ่อค่ะ
อ๋อมีกี่ตัวทั้งหมดเนี่ย
เอามาอีกสองเมื่อวานก็101ตัว
101ตัวไง
ใช่รวมสกอร์แล้วก็ตัวเล็กด้วยค่ะ
<laughs> โอ้ครับครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะครับ
ได้ค่ะได้
ที่กว้างมากเลยนะครับ กว้างมากกว้างจริงๆเลย เดี๋ยวจะพาไปคุยกับลุงครับ
เข้าฝูงนกผมก็ได้แล้ว
โอ้โหสวัสดีครับผม โอ้โหเห็นขับรถ
ขาไม่ดีครับ
เลี้ยงควายโอ้โหผมไม่เคยเห็นครับขับรถกระบะเลี้ยงควายนี่
อ๋อไม่ใช่ฮะมาต้อนให้เขา
เหรอ
ขาผมหัก
โอ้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 ครับครับ <laughs> มีกี่ตัวครับลุงนี่เนี่ย
อ๋อของเขามี เกือบ100 200 มั้งครับครับของผมมี8
เหรอ
ตัวครับ
อยู่ในกลุ่มนี้นะ
จ้ะ
อืม ลุงเลี้ยงมานานยังครับเนี่ย
เพราะผมเลี้ยงมาได้ ปีกว่าแล้วครับ
เหรอ
ครับ
<laughs>
มี8 ตัวเองฮะ
แต่ตัวก็ เป็นตัวเมียหมดเลยใช่ไหมแม่คือแปดแม่
แปห้าแม่ครับ
อ๋อห้าแม่เนาะ
ครับ
รวมลูกแอร์อะไรด้วยก็เป็นแปดตัวเนาะ
แล้ว ครับผม
โอ
ท้องอีก้ห้า
ท้องอีกห้าตอนนี้นะออกก็ยัง
ตอนนี้ ยังครับกำลังใกล้ออก
เหรอแล้วพ่อก็อยู่ในกลุ่มนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับแล้วก็ตอนนั้นผมก็แยกไปนู่นช่วย
อ๋อ
คนชาญ
แล้วเวลาเลี้ยงมันอ่าวไปถึงนู้นไหมครับเนี่ย
ถึงครับ
ฝั่งนู้นไหม
ถ้าน้ำยุบก็ถึงนะฮะ
เหรอ
เกาะกลางครับ
เคยไปเลี้ยงถึงฝั่งนู้นไหมเขาปลูกอะไรไหมทางนู้นนะ
อ๋อ เข้าไปครับแต่ผมไปไม่ได้ครับผมดูแลอยู่ตรงนี้
เหรอ อ๋อ ตื่นเช้ามาควายก็จะ ลงไปทาง ใต้เขื่อนทางนู้นด้วยใช่ไหม
ครับผม
อืม
ก็เป็นดีอย่างหนึ่งคือปราบหญ้าไปในตัวฮะ
เหรอ เออเนาะ
เป็นคล้ายๆบำบัดไปในตัวครับ
อ๋อครับครับ
ก็เขาอย่างนี้ก็ไม่ใช่การบุกรุกนะฮะก็คือการเกษตรที่ว่า
อ่า ครับครับครับ
เคลื่อนย้ายได้
ครับมันเป็นธรรมชาติครับ
ครับผมแต่ว่าบางครั้งเขามาทำไร่ทำมันเนี่ยเป็นการบุกรุกครับ
อืม ถ้าฝั่งทางโน้นเขามีการปลูกอยู่ ชายเขื่อนอยู่เนาะแต่ทางนี้มันไม่มี
จ้ะ ครับผม
เดี๋ยวควายกำลังนอนน้ำเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่าย
ครับ เชิญครับเชิญครับ
ถ่ายควายนอนน้ำนะครับ
ครับผม
มีแต่ควายนอนเต็มไปหมดแล้วครับอยู่เนี่ย ที่นี่เขื่อนคลองโพนะครับเขื่อนคลองโพ ท่านผู้ชมครับ หญ้าเนี่ยเป็นอะไรที่ว่า เขียวเขียวคือพอดีพอดีกับควายเล็มนะครับอยู่ตามชายเขื่อน ไปนู่นแหละครับ โอ้โหควาย100ตัวนี่ ไม่ใช่ว่าจะกินหมดนะครับหญ้าที่นี่เยอะมาก100ตัวครับอยู่ในน้ำเนี่ย ครับควายน้ำนะครับทางนี้เป็นจับนะครับเป็นจับ ตัวนี้คือเป็นจับนะครับเขาจะ หมุนกลับมาทางด้านหน้านะครับมีหลายตัวนะครับมีหลายตัว เป็นควายน้ำธรรมชาติเขาก็จะเป็นควายน้ำนะครับชอบอยู่ในน้ำ กินในน้ำนะครับ แล้วก็มาปะปนกับ ควายไทยนะครับ ควายไทยก็มีนะครับดูทรงเขาแล้วเนี่ยไอ มูล่าก็มีนะครับมูล่ากับจับเนี่ย อาจจะเป็นควายน้ำนะครับ ชอบอยู่ในน้ำแล้วก็ควายไทยเรานี่ก็ จะเป็นควายที่ ชอบอยู่บนบกนะครับเป็นควายปักเป็นควายปักนะครับเพราะนี่ คือบอกว่าควายอยู่มีอยู่สอง ประเภทด้วยกันนะครับ มีอยู่สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือควายน้ำกลุ่มหนึ่งคือควายปักเขาบอกว่าก็ชอบนอนโคลนนอนปักเนี่ยครับ ควายน้ำก็ ถ้ามี เป็นริมน้ำเป็นอะไรเขาก็จะ หากินอยู่ในน้ำนะครับ เขาบอกว่าเป็นกลุ่มของจับแล้วก็เป็นมูล่าเนี่ยครับ ที่เป็นควายน้ำ โอ้โหอยู่ใน พื้นที่ตรงนี้นะครับ100 ตัว101 ตัวนะครับ นอนปนกันอยู่เนี่ย เจ้าของก็จะมีอยู่หลายท่านนะครับที่ เลี้ยงรวมกันนะครับควายเนี่ยเป็นสัตว์สังคมนะครับ ชอบอยู่รวมกันแล้วก็เจ้าของก็ ซื้อมารวมกันแล้วก็ให้ มีคนเลี้ยงให้นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ พอน้ำลดลงมาเนี่ยหญ้าก็จะ เป็นสนามเลี้ยง ก็เหมาะนะครับดีกว่าเราปล่อยให้ หญ้าขึ้นนะครับหญ้าขึ้น ถ้ามีควายและเล็มอยู่อย่างนี้ก็คงจะเป็นระบบนิเวศที่ดีครับ ทางฝั่งโน้นนะครับก็จะ มีชาวบ้านนะครับในละแวกนี้ มาหาปลานะครับมาหาปลาแบบว่า เขาจะมีเก้าอี้ลงไปนั่งแช่อยู่ในน้ำแล้วเขาก็ตกปลานะครับตกปลาได้ปลา ขาวตัวเล็กๆ2 นิ้วมั่ง3 นิ้วมั่งนะครับ นั่งกันเป็นจุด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 ไป แล้วก็ลึกไปทางโน้นนะครับก็จะมีพวก เรือนะครับเป็นเรือ เป็นสะดุ้งนะครับ ก็เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านในละแวกนี้แหละครับ เขาเรียกว่าเขื่อนคลองโพนะครับตอนนี้อยู่อำเภอแม่เปิล เดี๋ยวเวลาควาย เดินขึ้นไปนะครับผมว่าจะสวยมากเลย จะเริ่มทยอยขึ้นแล้วนะครับ เริ่มทยอยขึ้นไปและเล็มหญ้าละ ทยอยละทยอยขึ้น แม่นี่นะครับที่วิ่งอยู่เนี่ยผมว่าขึ้นสัตว์แน่นอน มีควายตัวผู้ตามเป็นขยงเลย ทยอยขึ้นละทยอยขึ้นละ ผมสังเกตเห็นมีตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับเป็นเผือก น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ที่นี่ครับตัวใหญ่พอสมควร เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่า ประมาณเท่าไหร่สูงนะครับส่วนสูง ตัวนี้ครับ ตัวนี้ที่เป็นเผือกตัวนี้ครับ เป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้ ส่วนสูงก็น่าจะ150กว่าได้อยู่ <laughs> เจ้าไล่ตะควายเด้อเจ้าจะมาไล่ควายเด้อ นี่ครับโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย เป็นพ่อเผือกนะครับ น่าจะมี150เกือบ160ครับ ส่วนสูงนะ มีจับมีมูล่าเยอะมากเลยครับ เอาเจ้าพยานคอยตี มาสันมา โอ้ไปหากินหญ้าเด้อ ไป ไปแล้ว ทางนี้ก็มาครับ อ้อมขางอ้อมแอวอยู่มีแต่ควายครับต้องระวัง โอ้นพากันลงไปทางคนนี้แล้วปะ วันนี้จะไปเปิดราคาให้พี่น้องนะครับแต่ว่าฝนตกทางบ้านเขาโทรไปแล้วฝนตก ไปไม่ได้ครับผมก็ มาถ่ายภาพเก็บภาพนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ท่านที่อยู่ ว่างๆนะครับก็นอนดูคลิปไปเรื่อยนะครับ บางท่านอาจก็อยู่ต่างประเทศนะครับ ดูควายก็คิดถึงบ้าน เบิ่งไปเบิ่งมามันโอนเงินมาให้ซุ่มอยู่บ้านซื้อควายเลี้ยงเสยเพราะว่า <laughs> โอ้ย แต่ดีใจน้ำอยู่หรอกครับ ปื๊ดปุระยาง ว่ามันไปเอาบุญบังไฟหล่นเนาะ เต็มอยู่มีแต่ควายหล่นอ่ะฮะ นี่กลุ่มหนึ่งครับอยู่นี่ท่านไปท่านเบิดอยู่ นี่ ยังไปไม่หมดครับยังเหลืออีกเยอะ ป้าเดินทางนี้เลยครับ เดินมาทางนี้เลยให้ถามหน่อย เข้าคอกเข้าฟาร์มนี่กี่โมงเนี่ยควายเนี่ย
มืด
มืดเลย แล้วที่เดินไปทางนู้นเนี่ยเขาจะไปไหนนะ
ไปกินหญ้าในเกาะมัน
เขาลงน้ำใช่ไหม เขาลงน้ำผ่านไปก่อนลึกๆนู่นนะ
เนี่ยตรงเนี้ยไม่ลึก
อ๋อ
ตอนแรกน้ำมันแห้งแล้ว
เหรอ
อันนี้ฝนตก เดินสอง
ไป แล้วเลี้ยงช่วยกันกี่คนครับเนี่ย
สาม
3 คนนะ ก็ปล่อยไปเรื่อยๆไม่มีลวดไม่มีอะไรใช่ไหม ไอ้ลวดที่ว่าดักไว้ก็ไม่มี ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ ควายก็กำลังจะลงไปเกาะ ข้างล่างนู่นนะครับ ลงไปกันเยอะแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแพ เขาเรียกแพอะไรแพสะดุ้ง เดี๋ยวเขาก็ยกเดี๋ยวเขาก็ยกนะครับ เรือส่วนใหญ่จะเป็นเรือเหล็ก อ่ะ แม่นี้ทำไมหลงมานี่ แม่กับลูกเนี่ยหลงมาทางนี้นะครับนี่ แม่นี่แหละติดสัตว์ผมว่า เดี๋ยวพาไปดูเขาจะมาอย่างนี้เขาจะไปยังไงเนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันสุดตรงนี้นี่มันสุดตรงนี้แล้วมันจะ ลงน้ำไปนี่ไง ดูเขาจะไปยังไงกับลูกน้อย มันสุดตรงเนี้ยแล้วไปยังไงเนี่ย อ๋อเขาลงน้ำไปได้มั้งมันคงไม่ลึก ป้า แล้วเขาจะไปยังไงเนี่ย อ๋อเขาลงน้ำไปอย่างนั้นเลยใช่ไหม โอ้ เก่งกว่าคนนั่นควายเนี่ย เอาจะกลับไหมล่ะเนาะคันว่าไปได้ไหม คันว่าไปได้กับไปจะถึงย่างกลับเห็นหยัง โอ้ยย่างกลับให้ลูกย่างกลับเสยเลยบัด ว่ามันจะข้ามน้ำไปได้ เรือก็มีอยู่คือบะขี่ไปรถ <laughs> เขาเดินกลับเขาไม่ข้ามอ่ะ ได้ปะครับ บ่มีเหยื่อใส่ติ เฮาก็ว่างไว้แล้วก็ปลาก็แล่นเขามาผ่านแม่นบ่ กะว่าโดนบันไดยังค่อยยกขึ้น อ๋อข้าวเดียว ท่านผู้ชมครับที่ อำเภอแม่เปิลเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องชาวอีสานเยอะมาก ผมว่าน่าจะประมาณ 80-90% นะครับ มาตั้งรกรากที่นี่ถ้ามาที่อำเภอนี้นะครับ ไม่ต้องพูดภาษาอื่นเลยครับอีสานเป็นพี่น้องทางอีสานทั้งนั้นเลย แม่เปิลชุมตะบงส่วนใหญ่เป็นอำเภอใดแน่ครับทางอีสานเฮาเนี่ย แม่เปิลทั้งเบอร์เล่นบ่ แล้วชุมตะบงล่ะ เกือบทั้งเบอร์ด้วยกัน <laughs> เอาละครับเดี๋ยวผมมาชวน พี่เขาคุยเดี๋ยวปลาก็จะกลัวไม่เข้า เอาละครับฝนตกพอดีเลยครับผมก็ต้อง ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับผม